ครับเทพจัสมินสวัสดีครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เราไปเวทเลยก็ได้เนี่ยเราจะไปกลัวอะไรวะเราไปเวท
ทีบางกวย donate 5,000 บาท donate ค่าของให้แสนเซิร์ฟ PXD 20 บาท
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหมมองจออย่างไวเลยนะที่ 20 ไม่มีมองหลุม
โอ้ อย่าทำให้ใจสั่นได้ไหมล่ะ
อย่าทำให้ใจสั่นได้ไหมล่ะ ทำให้ใจสั่นได้ปะล่ะ
กำลังไป
กูไม่ช่วย ดูแดงให้กูหน่อยดูแดงให้กูหน่อยมวยน้อง ไม่ช่วยใครทั้งนั้นดูแดงให้พี่หน่อยไป
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ถ้ามันเลือกได้อ่ะ70ดาวอ่ะพูดตรงๆนะ70ดาวกูก็ไหวหมดอ่ะ อีอ่ะมึงมี80กับน้องมันมี10กับ20 30อ่ะ ต้องเลือกเขาอยู่แล้วอ่ะ น้อง เออไม่ช่วย มวยกูไปไหนวะใครไปไหนกันหมดวะ
พี่แสนคะ หนูตื่นก็มาดูไลฟ์พี่เลยค่ะแต่เห็นหน้าพี่แล้วไปนอนต่อก่อนนะคะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
เอ็นดิ มวย
First blood!
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ไม่ ช่วย เมื่อกี้ยังไม่มีใครช่วยกู
An ally has been defeated.
เลย
แล้วฉี่แม่งมาได้ยังไงวะจับดิ
ฉี่แม่งมาได้ยังไงวะจับดิ
จับ
จับ
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
กูเลือกเวทป่าแล้วแม่งไม่มีใครช่วยกูเลย เอ๊ะ
We are necessary evil.
เออเดี๋ยวคิดดูก่อน ครบยอดเดี๋ยวกูช่วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ครบยอดแล้วกูช่วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูก่อนนะถึงยัง
แตก
You have been defeated.
กูไม่ช่วยใครทั้งนั้น แม่งเล่นตั้งรับเหมือนแมนยูกูก็ไม่ช่วยอ่ะ มึงดูฝั่งตรงข้ามดิบุกป่าฝ่าดงกู กูได้แดงแค่ตัวแรกอ่ะกูไม่ช่วย
เซิร์ฟ THB 20 บาท
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลำห้า
An ally has been defeated.
บอกไอ้ผมจะเศร้าเดี๋ยวยังไหนผมต้องกินกอไอ้
War, not peace.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยก็ช่วยน้องช่วยก็ช่วยถือว่าสงสารมาแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเรา
แอนโนนิมัส donate ค่าของให้แสนเซิร์ฟ THB 20 บาท ตกจากหลังคาหน้ากูก็เป็นหลุมมึงจะไม่ช่วยกูใช่ไหมกูให้โอกาสมึงตอบไหมไอชิบหายจะเอาไง
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเรา
หวยเอ้ย มึงเชียร์มาก่อนมันดิ มึงเชียร์เว็บก่อนแม่งดิกูโดนดัก8 รอบแล้วเนี่ย
นิมัส donate ค่าของให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Has been defeated.
เรื่องของแม่งเถอะ
Enemy ultimate. Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จะตายให้มันจบๆไปน้อง
I will do your thinking for you.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชัวร์ไปพอแล้วพอแล้ว
Enemy has been defeated.
พอแล้วน้องพอแล้ว ช่วย ช่วยก็ได้ พอแล้วน้องพอแล้วพอแล้ว
War, not peace.
Shut down! An enemy has been defeated.
Surprise!
อ๋อไอ้ไก่นั่นเหรอ ไก่นั่นเหรอวะ ไก่อาร์ม ใช่ไหม ไก่อาร์มใช่ป่าวะ
Slayer has been defeated.
New power within me.
เล่นแม่ง มึงหาพื้นที่เล่นให้กูหน่อยดิเนี่ยมึงเห็นไหมมันเสิร์ฟกลางมาแล้วเพื่อน
I will do your thinking for you.
เลือดของฉันเหลือน้อย
เจ้าของทนายมึงเถอะ ไหนกูบอกว่าคุ้มอ่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
ช่วยด้วย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาสักตัวดิเนาะมึงจับฉี่มาดิมึงจับฉี่มาดิ จับฉี่ในพุ่มอ่ะถ้าจับได้แม่งก็ลงตายได้เว้ย เออจับสักตัวเพื่อน เนี่ยเราเบิร์ดลงละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สวยจับมาสักตัวเพื่อนกูเล่นด้วยเนี่ยตรงกลาง
An enemy has been defeated. Ultimate. Dark Slayer has been
ถามทนายแล้วเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Holy Dragon
อยู่ไหนวะ
has been defeated.
อยู่ไหนวะเพื่อน ไถหน้า กระแดดเมื่อยกับเมื่อย ข่อยบ่ไหวหรอกไถหน้า ไปหาเล่นดิมึงหาเล่นดิเพื่อนเราต้องบุกแบบแมนยูแล้วเว้ย ใจอารมณ์นะ มันถึงเวลาเราต้องบุกแบบแมนยูละ
รวมตัว
หาเล่นดิอยู่ไหนอ่ะตัวจับกูไปไหน มาเล่นดิ
ถอย
เดี๋ยว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราเล่นพยายามเล่นไฟ พร้อมกันดิเพื่อน พยายามเล่นไฟพร้อมกัน
รวมตัว
เออมึงรอดดิโอเมนอะ เคลียร์ wave ดิเฮ้ยมันไม่มีใครอยู่อ่ะต้องมีคนตัดกลาง เออต้องมีคนตัดกลาง ร้อยแบบนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
จะโถมบน ถ้าตอนนี้ damage เราถึงไปโอเมนมีแค่ซาลิมอยู่บนตัวเดียวอะ ไอ้กลางระวังนะมีสี่นะครับมีสี่นะ
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate
ถ้ามีจับได้อีกอะตรงกลาง บอลตีบอลตีบอลตีบอลเลยตีบอลเลย เฉยอยู่เฉย
Your team has destroyed a tower.
โอเค แสนทำไมตึงครับเลนดอร์ ตึงทุกตัว
Fight me.
ไอ้ไหนด่าทีมรักกูวะ
An enemy has been defeated.
ว่าโอเมนไอ้ไหนด่าทีมรักกูวะ
Humans are worthless.
เออเพื่อนไม่เอาคำนั้นกูโดนแบนว่ะ
Team has destroyed a tower.
คำนั้นกูโดนแบนว่ะเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คำนั้นกูโดนแบนว่ะเพื่อนรัก
Do your thinking for you. Surprised?
เออ อีกตัวนึงน้องอีกตัวนึงเออสวย
Slot.
กูถามทนายแล้วเมื่อกี้ทนายบอกว่าคุ้มจัด เกมนี้ใครว่าผม MVP กดหนึ่งมา ว่าเกมนี้ผม MVP กดหนึ่งมา เออ แตก เออ
Dark Slayer has been defeated.
มันยกผม
You have defeated an enemy.
สองรอบเลย เออเอาล่างไปเอาล่างล่างบูล่างบูล่างบู ไม่ตีบ้าน ไอ้ท็อปมึงไม่ไปตีบ้านวะน้อง
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
ตัดบูคีล่าได้แม่งก็หวานเจี๊ยบอะ
ตี
ใครได้ dark วะ
Tower has been destroyed.
เดี๋ยวเอามังกรก่อนนะค่อยเปิดค่อยปล่อย dark พร้อมกันทีนี้เราต้องตึงไว้ มังกรเสร็จปล่อยล่างนะปล่อยล่างปล่อยล่าง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฮายาเตะมา ไฟนี่แหละ มันจะทำให้เราชนะ
จริงๆไม่น่า
ไอ้จับละดูหน่อยดูหน่อยพระจับดูหน่อย
An ally has been defeated.
แม่งหนีก็รอแต่
แตก
You have defeated an enemy.
ภาคตัวอื่นไม่เป็นไงวะ
ถอย
We are necessary.
โจมตี
ฮายาเตะมวยก็มีทำไมมึงไม่ผลักกันวะ ฮายาเตะมวยมี
Onslaught.
มวยน้องสวยว่าไงครับโอเมน ที่บ้านกูเอ้ยเหลือก็เกิดวะ
Your team has destroyed a tower.
ถอย Dark Slayer ยัง Dark Slayer ยังไม่เกิด
เขาน่าจะเห็นว่าพี่แบกจัดเขาเลยโฟกัสพี่
ถอย
พี่ก็ว่างั้นแหละ
ถอย
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่นะเว้ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Bloodbath.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดัก
Infinite Slayer has appeared.
Solo queue
Prepare for the final battle.
รวมตัว
Double kill.
Solo queue.
ขอเหตุการณ์เหตุงานอยู่นี่ ที่คอยไปไขหน้าอยู่จี หาเงิน คอยหาเงินไปจ้างคนดำหน้าให้เจ้าอยู่นี่
Surprise?
Infinite Slayer has been defeated.
Power within me.
รวมตัว
บอกแล้วข่อยบ่ถนัดไถหน้าบ่ถนัดไถหน้า
Your team has destroyed a tower.
เล่นไฟกลางไม่มีจีร่าไม่มีจีร่าเล่นไฟจับไปที่เป็นตัวจับนะครับรอลงรอเรียกก็ได้
โจมตีบ้านศัตรูแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath. Shut down. Double kill.
แสนให้คะแนนฮายาเตะหน่อยนะครับ
Triple kill. Ace.
ได้น้องเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวได้
Shut down. Victory.
เจษวุฒิโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟที
ทำไม
เดี๋ยวเกมนี้กูขอให้คะแนนนะเว้ย กูขอให้คะแนนต้นเกมก่อน กูพูดตรงๆเลย กูขอให้คะแนนต้นเกมก่อนเลย แล้วก็ทั้งเกม เกมนี้กูพูดตรงๆเลยฮายาเตะอะ มึงคิวเยอะทำไม ได้คะแนนน้อยจังวะ เต็ม10เอาไป1แล้วก็โตโร่เกมนี้ถือว่าโซนดีเต็ม10 1.5 แล้วก็มวยนะครับ มวยต้นเกมไก่เกิน แต่ว่ากลางเกม late game เล่นดี เต็ม10เอาไป2แล้วก็ Omen ฟาร์มแม่งอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มอย่างเดียว แต่ก็ ใช้ได้ครับ ฟาร์มแบบมีระเบียบ เต็ม10เอาไป1เย้